สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by ครูต่ายค่ะ วันนี้ครูต่ายจะมาชวนทำของใช้ที่ทำจากปอมๆนะคะ อันนี้ก็จะเอาไว้สำหรับแขวนกระเป๋า หรือว่าแขวนหน้ารถก็ได้ หรือว่าแขวนตกแต่งห้องเป็นโมบายก็ได้นะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะ หลักๆเลยเนี่ยเราก็จะมีลูกปัดแบบต่างๆค่ะ แล้วก็มีเส้นด้ายหรือไหมพรมนะคะ แล้วปอมๆที่เราทำสำเร็จแล้ว แต่มีทำคลิปสอนเอาไว้หมดแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปดูใน playlist นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ตัดเย็บกรรไกร แล้วก็ปืนกาว เนี่ยตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวผู้ห้อยอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ โดยที่ความยาวเนี่ยก็ตามต้องการเลย แต่ว่าเราครูต่ายก็ตัด เป็นกระดาษแข็งอย่างนี้เอาไว้อะค่ะ อันนี้เนี่ยความยาว 12 เซนนะคะ เราก็จะต้องตัดตัวผูกตรงนี้ค่ะ เอาไว้ก่อน 1 เส้น ไว้ผูกทีหลังนะคะ แล้วเราก็ค่อยตัด ตัวที่เราจะพัน ซึ่งอันนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เราเลยนะคะนะ1รอบ 2 รอบไม่ต้องนับก็ได้นะคะ เราก็ กะเอา ว่าเราจะเอาผู้เล็กผู้ใหญ่ ตามที่เราต้องการนะคะ แต่ก็คิดว่า จะเอา มันอ้วนๆนิดนึง แต่จะเลือกทำสีนี้นะคะ สีนี้เนี่ยมันก็เกิดจากด้ายเหลือบแบบนี้ค่ะเนี่ยมันก็จะดูแปลกดี แต่เนี่ยมันเป็นด้ายเดี่ยว แต่ว่าใช้วิธีผสมได้ หลายๆสี อันนี้เราก็ต้องจับเอาไว้ เนี่ยค่ะเราก็ดูว่า มันอ้วนพอแล้วยัง ถ้าพอแล้วนะคะ เราก็ ตัดออก ตัดออกแล้วก็เราก็จะใช้ได้ที่เรา ตัดเอาไว้ตอนแรกอะค่ะ ผูกก่อน พู่มันก็จะได้ประมาณแค่นี้นะคะ แล้วก็ผูกให้แน่นเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ผูกตรงนี้อีก ซึ่งเราจะใช้เส้นใหม่หรือว่าจะใช้จากตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ครูต่ายก็จะใช้จากตรงนี้เลย เราก็ไว้หนึ่งชั้นกัน อันนี้ก็จริงๆมันมีวิธีผูกนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็ผูกไปง่ายๆตามนี้ก่อน เดี๋ยวครูต่ายจะมีคลิป สอนผูก อีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้เราผูกไปแบบนี้ก่อน ที่ผูกอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเย็บกระพวนทับอีกทีหนึ่งอะค่ะ มันก็จะทำให้แข็งแรงขึ้น นี่นะคะ เราก็ ตัด อันนี้เราก็พักไว้ก่อน ทีนี้เราก็มาเริ่มทำ ส่วนนี้นะคะ ซึ่ง เราก็จะ เริ่มจากห่วงตรงนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ห่วงไม้หรือว่าห่วงพลาสติกก็ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่มี ห่วงไม้ก็ใช้ห่วงพลาสติกก็ได้นะคะ ทำเป็นห่วงเนี้ยเพื่อที่เดี๋ยวเวลาเรามีเชือกอีกเส้นเราจะร้อยสำหรับเอาไปผูกกระเป๋าหรือว่าเอาไปผูกกับทำเป็นเชือกแขวนหน้ารถได้อะค่ะ แล้วเราก็จะใช้ได้เส้นใหญ่อะนะคะ ก็คือเส้นประมาณด้ายถักเสื้อเบอร์ 20อะค่ะ เราก็จะร้อยเข้าไป ถามว่าเส้นใหญ่กว่านี้ได้ไหม ได้หรือไม่ได้เนี่ย ตัวก้นของเข็มตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวกำหนด คือถ้าใหญ่กว่านี้ถ้ามันร้อยก้นเข็มแล้วก็ร้อยก้นลูกปัดได้ มันก็จะแข็งแรงขึ้น แต่ว่าที่ครูต่ายทดสอบแล้วเนี่ยก็คือประมาณเบอร์ 20 เพราะเวลาเรามาร้อยเข็มเนี่ยเราต้องร้อยเส้นคู่ด้วยนะคะ เนี่ยมันก็ จะเข้ายากนิดนึง แต่ว่าก็เข้าได้ค่ะ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่ม ร้อยด้วยลูกปัดต่างๆของเราที่เรา มีเตรียมเอาไว้เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราก็ร้อยตามใจชอบเลย เนี่ยนะคะ แต่ว่าลูกที่ติดกับปอมๆเนี่ย ก็ควรจะเป็นแบบแบนๆหน่อยอะค่ะ มันจะได้ไม่ยุบเข้าไปในตัวปอมๆ อันนี้คุณต่ายก็จะร้อยแค่นี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็ จะร้อย ตัวปอมๆ ปอมๆสายตรงนี้เนี่ยในงานเนี่ยเราไม่ได้ใช้เราก็ตัดออกได้ แต่บางงานเนี่ยเราเอาไว้ใช้ผูก ต่างๆ อันนี้ก็ เราก็สายผูกเนี่ยเราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ จนกว่าเรา จะมาใช้งานจริง เนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะยุบลงไปดังนั้นเราควรที่จะต้องเป็นลูกปัดเม็ดใหญ่หรือไม่ก็ลูกปัดจาน คือลูกปัดแบนๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะยุบลงไปในนี้ ในปลายทางนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ลูกปัดที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่เราแบบไม่ได้อยากจะต้องโชว์เนี่ย คุณต่ายก็เลือกสีที่มัน เพราะว่ามันจะมองไม่เห็น คือลูกปัด สีเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ แล้วก็เอามาใช้ตรงนี้แทน เนี่ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะ ร้อยยังไง แล้วแต่ว่าเรา จะร้อยด้วยลูกปัดอะไรบ้าง มันก็จะเป็นลูกเล่น อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เรา จะร้อยลูก เดี๋ยวตัวกระพวนเนี่ยคุณต่ายจะมา สอยตรงรอบๆตัวทัสเซลนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต่ายก็ จะแต่งด้วยลูกปัดอย่างอื่น ก็แล้วแต่ว่าเรามีอะไรเราก็ ประดับไป อันนี้ก็ฟรีสไตล์เลยนะคะ อยากคุณต่ายเพียงแต่อยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่า ปอมๆของเราเนี่ยมันเอามาใช้ ตกแต่งอะไรได้บ้าง เนี่ยค่ะ พอตรงนี้เราตกแต่งพอแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ตัวผู้ของเรา ตรงนี้เราก็แค่ผูก ให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน นี้เราก็ผูกไปเลยนะคะ เราก็มาฝั่งนี้เราก็มาผูกอีก ครั้งหนึ่ง เพื่อความแข็งแรง แล้วเราก็ จะเก็บ ปลายด้ายโดยการ จิ้มลงไป ที่ชิ้นงาน มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเราจะพอแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าครูต่ายก็จะมาแต่งตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ด้วยการเย็บกระพวนทองเหลืองติดไป แล้วก็เป็นการเพิ่มความแข็งแรงตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้เย็บไปเย็บมา ในบริเวณแถวแถวคอของผู้เนี่ยนะคะ เราก็ เย็บ ตัวกระพวนเนี่ยติดตรงนี้ไปให้ทั่วเลย นี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ จิ้มไปฝั่งตรงข้ามอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ ก็เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ให้กับตัวผู้ของเรา แล้วเราก็ จิ้มกลับมาที่จุดเดิมที่เราต้องการจะเย็บ ก็เป็นการเพิ่มความ แข็งแรง ไม่รู้เพื่อนได้ยินเสียง คนคุยกันดังหรือเปล่านะคะ เป็น เสียงเพื่อนบ้านนะคะ จะมีเสียง นู้นเสียงนี้ออกมาตลอดเวลา เนี่ยค่ะเพื่อนๆเรา ก็เย็บไปให้รอบๆเลย ช่วงของการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ความชอบนะคะ ก็ตกแต่งได้ตามใจชอบ ไม่ว่าเราจะมีอุปกรณ์อะไรอะค่ะ เราก็เอามา ช่วยในการตกแต่งได้ ลูกปัดสีต่างๆ กระพรวน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ สนุกกับการตกแต่ง แล้วก็เย็บกระพวนไปจนรอบเลยนะคะ เราเอาไว้แขวนหน้าประตูลูกบิดก็ได้นะคะ เวลาที่มีใครเปิดเข้าเปิดออกเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงกระพวน ถ้าเราจะใช้การนั้นเนี่ยกระพวนเราก็จะต้องเยอะกว่านี้นะคะ หรือว่าใช้ลูกใหญ่กว่านี้ก็ได้ อันนี้ ครูต่ายก็จะพอก่อนนะคะ เพื่อ ไม่ให้คลิปยาวจนเกินไป นะคะ เสร็จแล้วเราก็ผูก ปมธรรมดาเลย นี่ที่ครูต่ายต้องผูกแบบนี้เพราะว่าด้ายมันเหลือสั้น นี่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปทำเนี่ย ก็จะออกมาประณีตสวยงามกว่าครูต่าย เพราะครูต่าย รีบทำแล้วก็ทำไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย มันก็จะ ไม่ค่อยถนัด อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จ ตัวกระพวนของเรานะคะ เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นลักษณะ แบบนี้ ตรงนี้ก็ไปจัดแต่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะมาทำสายผูกกันนะคะ สายผูกเนี่ยเราก็ พอดีครูต่ายมีไหมพรมที่มันเป็นเส้นใหญ่อยู่แล้วมันแข็งแรงพอครูต่ายก็จะใช้อันนี้เลย แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็อาจจะถักโซ่ก็ได้ นะคะ เราก็ดูว่าเราต้องการที่จะใช้ความยาวแค่ไหนที่มันผูกสะดวก เนี่ยครูต่ายก็ เอาสักประมาณแค่นี้ค่ะ เวลาที่เราไปผูกกระเป๋าหรือว่าไปผูกหน้ารถเนี่ยเราก็จะได้ผูก2ทบ เนี่ยเราก็ตัดออกมานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวครูต่ายจะขอ เปิดปืนกาว อันนี้เนี่ยเราก็ ใช้วิธีเย็บเข้าไปใน ให้เราเลือก ปอมๆลูกเล็กมานะคะ แต่ก็เลือกใช้คนละสีมันจะได้ดูน่าสนใจเนี่ย ให้คนละขนาดกัน อันนี้เราก็จะเอามาติดตรงสายนะคะ แล้วเวลาผูกเนี่ยมันก็จะเป็นปอมๆ3ลูก ก็จะ จิ้มเข้าไปตรงกลาง ให้โผล่มาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะ ผูกปม แต่จะปมใหญ่หน่อย ถ้าเราต้องการปมใหญ่หน่อยเนี่ย เวลาที่เราสอด ปลายด้ายเนี่ยค่ะ เราก็สอด2รอบเป็นอย่างน้อย อันนี้รอบหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เข้าไปอีกรอบหนึ่ง ปมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้น มันก็จะไม่หลุด แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยควรจะเอากาว เนี่ยทาด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ท่าทางมันจะร้อนไม่ทัน ก็ครูต่ายก็ทำให้ดูก็แล้วกันนะคะว่า มันเป็นแบบนี้แล้วนี่เดี๋ยวเราก็ตัดออก แต่เดี๋ยวพอกาวมาเนี่ยครูต่ายก็จะติดอีกทีหนึ่ง ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จิ้มเข้าไป เราก็ ผูกปม สอด2รอบ อันนี้ก็จะลองทำ3รอบดูนะคะ 3รอบเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าปมก็จะใหญ่ขึ้น แต่ดู กาวมันร้อนยัง เริ่มมาแล้วค่ะ กาวมาแล้ว เราก็ดึงเข้าไป จริงๆตรงนี้ไม่ต้องตัดก็ได้ ค่ะเราก็ติด กาวสักนิดหนึ่งเพื่อ ความแข็งแรง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ เอาไปสอดไว้ในนี้ เราก็จะได้ ชิ้นงาน เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาอันนี้ไปผูกกับหน้ารถ หรือกระเป๋าของเรา นะคะ เนี่ยปอมๆมันก็จะลงมาเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะเป็นพวงฟรุ้งฟริ้ง ลักษณะแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ